ไอ้ปู่หลุบพานเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สวัสดีค่ะแม่ติ๊ก
เออว่าได้
อันเป็นจังไดเนาะเลขปู่หลุบพานมีเปลี่ยนแปลงบ่ค่ะ
บ่ข้าเจ้าว่าตัวเก่ายังมั่นคง
โอ้ตัวใดก็แม่
สิบห้าละข้าเจ้ามาแข่งกันนะ
สิบ
มักแห้งมาแม่
บานนี้อันสองสามตัวบ่มีเลยติ
โอ้สามตัวก็เอาใส่เอาไปเอามันตัวนี่เด้ใส่ได้เล่นล็อกประจำวันน่ะ
อืม
มันก็มีหนึ่งมีห้ามีเก้าอยู่แล้วแล้วจะไปจะเอาตัวไหนใช่เอาข้าเจ้าให้ อันส่วนมากนะมันถึกแต่ลาวอันถึกแต่สองตัวนั่นละ
โอ้เพิ่นหาเอาแต่สองตัวเนาะ
เพิ่นที่ลูกค้าน่ะส่วนมากนะมันจะเก่งๆแต่อัน แต่อันล่างหั้นนะ
ค่ะบานนี้ของ
บ่เปลี่ยนแปลงบ่เปลี่ยนแปลง หลานบ่ทันมาที่ไหนเพี่ยโทรศัพท์มาอันอะไรเพิ่นบ่เขาบ่ทันโทรแกล้งมาเปลี่ยนแปลง
ของ ของ
พี่โชคดี
ทันแม่นเปลี่ยนแปลงเขาบอกแล้วป่านนี้มันสวยแล้ว
อืมของของพี่โชคดีนี่ ตัวใดก็จ้า
เอาเมื่อเช้านี่คุณโชคดีไปยกบ้านหลังไม้นะได้อันหนึ่งศูนย์เก้าเพิ่นยกบ้านไม้ของคุณโชคดีนะแม่เพิ่นมาซื้อไว้จ้างละห้าร้อยคูณห้าร้อยคุณนะ
หนึ่งศูนย์เก้า
แม่นเพิ่นยกเฮียนไม้เมื่อเช้าเนี่ย
โอ
แล้วเพิ่นขอน้ำเจ้าที่อยู่สุอยู่บ้านเพิ่น
้ นั่น
อยู่ให้เพิ่นเจ้าที่
เพิ่นถึงมาจากงวดละจ้า
ของแม่คุณโชคดีเพิ่นได้เจ็ดงวดแล้วนะ
โอ้ งวดนี้งวดที่แปด
แม่น
ป้าดเกือบบ่โทรถามเนาะแม่เนาะ
อืมเพิ่นเพิ่นก็โทรมาบอก ถ้าเพิ่นบอก อันนี้ก็ซื้อไว้น้ำเพิ่นร้อยบาทอยู่ร้อยคูณร้อยอยู่ได้ห้าหมื่นก็พอใจแล้วสนุก
อืมส่วนมากเพิ่นจะถือสามตัวหรือสองตัวค่ะ
กันเจ้านี่ถือทั้งสองตัวทั้งสามตัวเจ้านี่เก่งคัก
อืมที่เพิ่นจ้างหมอลำเนาะ
แม่นสิถาเบิ้งของเพิ่นอยู่น่ะ
งวดนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นสีจ้างหยังงวดนี้คันถือ
อหย่างเกาะ
ถ้าเราถือเลขแล้วบนหยัง
ว่าในของวานนะบ่แม่นอหย่างเกาะเอออภินันท์น้อยเพิ่นมาน่ะเพิ่นให้สัมภาษณ์เฮาน่ะอภินันท์น้อยแม่นบ่
โอ้เพิ่นสิจ้างหมอลำอีก
แม่นแล้วมันถือว่าให้จะเอามารับอีกตัวเพิ่นได้เว้าไว้แล้วเด้
อืมเพิ่นก็ถือ
ถูกกันเบิดบ้านเลยนะแม่เนาะงวดเมื่อกี้
จ้า
แม่ได้จักหมื่นก็ว่าหัน
ห้าแม่ถือห้าหมื่น
งวดนี้แม่ซื้อตัวใดส่วนตัวของแม่ติ๊ก
ส่วนตัวแม่แม่นะบ่เล่นสิบสี่สิบห้ากับเจ็ดเจ็ดนี่ละแม่เอาย่างละแสนย่างละแสนไว้แล้ววันนี้นะ
สิบสี่
แม่บ่ซื้อฮอดแสนเพิ่นกับหลานก็ว่าให้ให้ไปหาเอาอีกมันไม่ได้แสนแม่ก็เลยไปเอาอีกหาซื้ออีกพันละสิบห้าพันละสาวแม่ก็ซื้อ เพราะว่าแม่อยากได้ดิหลาน
โอ้
ตกลงเพิ่นจะเลี้ยงวันไหนอีกนะ
ก็โทรมาว่าให้ให้เราได้หน่อยก็ได้
เลี้ยงจังไดก็เลขออกคนน่ะเนาะ
อ๋อ
อืม
อืม
ซื้อตัวละแสนละแสนนี่ซื้อไว้แล้ว
แมน
อืมสิบสี่สิบห้ากับเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองเนี่ยแม่ แม่เอาคือเก่าปะ
อันไหน
เจ็ดสองมีปะ
เจ็ดสองมันเป็นเลขอันเล่นไม่ยุ่ไม่ได้เล่นหลาย
มันอันบ่จ้า
แม่นเขาใจายครึ่งเดียวนั่นต้องหลายเจ้ามือเช็ค เช็คมันเจ้ามือต้องหลายเจ้าก็ไม่ใช่ครึ่งเดียวครึ่งเดียว
อืมเสียดายจังได้บ่ซื้อบ่หลายติ
อืมคนก็ไปหาเล่นเอาไปเล่นเอามันแล้ว
เมื่อเมื่อนี้เข้าเจ้านักตัวใดทีมงานปู่หลุบ
ทีมงานเพิ่นหนักหนึ่งหนึ่งห้าหรือเก้าเพิ่นบ่เปลี่ยน
หนึ่งหาหาหนึ่งนี่เนาะ
สามสิบแปดแมน
กลับไปกลับมา
แล้วว่าคนก็ซื้อจากไปหาซื้อห้าสองแค่มันแล่นขึ้นห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองห้าแต่ว่าห้าสองก็กลายเป็นเลขอันที่ลงมาห้าศูนย์ก็อันสิบห้าสิบสี่เจ็ดสี่ก็อันไว้อันว่าสิไปสิบหกสี่ก็ซ้ำเพิ่นมาสิบหกมันออกแล้ว
อัน เออแม่นอยู่ห้องก็ออกบ่หันเนาะ
แมน
มันสิมาออกอีกบ่มันสิออกอีกรอบบ่เหรอบ่ออกดอกเนาะ
บ่ฮู้ว่าสิเป็นตัวใดนะโอ้รอรุ่นอยู่นี่ล่ะมื้อเนี่ย
อืม ฝันดีบ่แม่ เสียงเลขฝันดีบ่
เอามีแต่คนฝันว่าคนมาเต็มเฮียนเต็มชานนั่นท่านผู้อื่นฝันแล้วผู้อื่นมาเล่าให้ฟังน่ะ
เฮียนไผเฮียนแม่บ่
แม่นอ้าวคนมาเต็มเฮียนเจ้าว่าซั่นบ่แม่นเจ้าสิถือเลขบ่ว่าซั่นเอาจักแล้วซั่นดอกเอาฝันว่าคนเต็มเฮียนเต็มชานปริป้าว่าซั่นเขาเจ้าว่าน่ะ
อืมเต็มเฮียนเต็มซานทะเบียนบ้านอีหยังล่ะแม่
หนึ่งสี่ห้าบ้านเลขที่แม่ยายติ๊กนะ
หนึ่งสี่ห้าโอ้ยบ่หนีไปไส
แม่น้ำมันหนีไปใส่น้ำเลขข้าเจ้าเนี่ยอหย่างไรมันวนเวียนแต่มองเลขอันเนี่ยแต่ว่าดีนะสี่ห้าห้าสี่บ่อัน
อ้อ อืม หนึ่งสี่หาเป็นทะเบียนบ้านแม่ติ๊กเด้อบัดนี้
จ้าคนฝันพระเจ้าโทรมานะโอ้ยบ้านเจ้าคือคนหลายนะเต็มเฮียนเต็มใจไม่เอาบ่แม่นสิถึกเลขบ่คือสิดับซิเนาะอันถือก็ถือหลายซิเนาะ
อืมแต่ปู่หลุบพานนี่ให้มาแค่หนึ่งห้าตัวเดียวนะแม่เนาะ
แม่นข้าเจ้าก็ให้เน้นมาสิล่ะผู้ใดก็ไปแล่นหาซื้อตัวนี้ล่ะ
โอ
เพิ่นก็โทร้มาให้ซื้อเพิ่มให้อีกเป็นเป็นแสนแสนอยู่แต่ว่าเขาก็ว่าบ่มีหม่องไปซื้อให้
ตัวละแสนเลยบ่แม่
มีแต่พันละ ห้าฮะ
ตัวละแสนเลยบ่ครับนี่
แม่นเพิ่นก็โทรมาให้เขาไปหาซื้อเพิ่มให้เพิ่นให้เป็นให้ให้เพิ่นได้เพิ่มอีกนะ
โอ
แต่ว่าเขาก็บ่มีห้ม่องไปซื้อโทรไปไสโทรไปไสก็มีแต่เลขจ่ายเคิงแล้วกันหันหม่องบ่จ่ายเคิงก็เอาพันละแพง
ครับ ครับผม
มีแต่สิบห้ายี่สิบสิบห้ายี่สิบเดี๋ยวนี้นะ
อืม แสดงว่ามั่นใจตัวนี้เนาะแม่เนาะหนึ่งห้านี่เนาะแม่เนาะทั้งบ้านนี่มั่นใจตัวนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า แม่ท่านออกบ้านอันตัวนี้นี่แม่นว่าเฮลั่นกันอีกละ
เฮลั่นบ้านอีกแล้วเนาะแม่
อื
แม่ต้องหมอลำไงพูดแล้ว
ม
โอ้งวดนี้จ้างหมอลำชุดใหญ่เลยเนาะแม่เนาะ
แมน
อืมงวดงวดที่แล้วถูกกันทั้งบ้านนะครับผม ครับวันนี้ก็เลยมาย้ำนะครับ ย้ำโค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะวันเลขออกนะแม่เนาะ
จ้าจ้านี่เป็นตัวเก้าบ่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ แม่ฝันดิส่วนตัวแม่บ่ฝันบ่
บ่เมื่อคืนนี้
แม่มากส่วนตัวของแม่ติ๊กส่วนตัวนี่แม่ติ๊กมักตัวใด
แม่แม่ติกะมักในใจกับสิบสี่นี่ละแล้วก็ซื้อสิบสี่กับเจ็ดเจ็ดแล้วก็เล่นสิบห้านี่ละ
อืมสิบสี่สิบห้า
ส่วนตัวแม่น่ะเล่นซ้ำนี่ละ
ว่องไวบ่คะ
วงไว้เลยนะแม่เนาะ
จ้าแม่จะอันเอาสองตัวนี่ละสามตัวนี่ละแม่มัก
อืม
เพราะว่าสิบสี่มันดังสิบห้ามันดังแฮงแค่มันแล่นผีบอกคนคนบอกคืนแล้ว ลงมาเป็นสิบสี่โอ้ยคนก็สิเสียดายแล้วถ้าคนก็สิถือหลายอยู่
อืมเสียดายแล้วแม่น
มันดังข้างแม่สิบห้าแม่
ครับดังครับครับแม่
ดังทั้งพี่ก็ดังได้แม่ ทั้งพี่ก็ได้แต่สิบหาเมื่อนั้นนั้นปูมานั่งเทียมเบิกทราบก็ได้
แม่ แมน
อันเพิ่นมาสิงตัวมือนั้นปากบ่ได้ติงบ่ได้
แมน
อันเพิ่นให้เก้าหนึ่งหา
มันก็ นั่นละมันแมนแล้วล่ะ มันจะหันบอลหันบอลบ่ออกเก่งมันก็สิออกหกประตูในตัวนั่นล่ะ
อืม หนูก็โอดเอาว่าสันน้ำตาเล็ดน้ำตาหน่วย
เดินเสียที่ไหนนี่นะเขาก็สิไปหาซื้อได้ที่ซื้อหกประตูไปได้มองไหนก็มีแต่มองเครื่องเดียวนั่นน่าเสียดาย
มันทั้งพี่อันเด้
ญี่ปุ่นก็อันบ่
จ้า
เออ มันอั้นทั่วประเทศละหมูอยู่กรุงเทพส่งมาให้ก็อั้นเลขตัวนี้นะโอ้เสียดายใช่ไหม
เอามื้อแรงจังไดก็ให้โศกให้หมานสู่ผู้สู่คนเด้อมื้อแรงได้เงินเฮ่เฮ่จ้า
จ้า
ขอบคุณแม่ติ๊กค่ะ.